วันนี้เรียนคณิตศาสตร์อีกแล้วอ่ะไม่อยากเรียนเลยอ่ะ
เออเชื่อปะนี่เรียนไม่เคยเข้าใจสักคาบเลยอะทำไง
เออ
อืมเข้าไปในห้องกันเถอะ อุ๊ย เพื่อนนางเตรียมนำเสนออะเข้าไปดูหน่อยปะ
ไปดิไป
ไป อุ๊ยเตรียมนำเสนออะไรกันอยู่หรอ
เรื่องอัตราส่วนตรีโกณมิติอะ
อุ๊ยนำเสนอไปทำไมนำเสนอไปมันก็เท่านั้นแหละใช่ไหมน้ำ
จริงไม่เห็นต้องฟังเลยอ่ะคณิตศาสตร์อ่ะเอาไปใช้จริงไม่ได้หรอก
อืม
เรื่องของพวกแกแล้วละกันแต่เราอยากฟังอ่ะ
อุ๊ยจ้าขอให้จริงนะจ๊ะ
สู้ๆนะเป็นกำลังใจให้ไปแล้วนะ
อืมไปแล้วไปแล้วสู้ๆนะ
เฮ้ยเพื่อนสองคนนี้ก็เป็นแบบนี้นะแต่ไม่ตั้งใจเรียนแล้วยังก่อกวนอีก
ไม่เป็นไรอะช่างมันเถอะ
อาจารย์มาแล้ว
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้จะมีเพื่อนของเรามาเฉลยโจทย์ปัญหาที่ครูให้ไว้เมื่อคาบที่แล้ว เดี๋ยวจะให้เพื่อนกลุ่มแรกขึ้นมานำเสนอก่อนเลยนะครับ
สวัสดีค่ะ พวกเรากลุ่มที่หนึ่งวันนี้จะมาเฉลยโจทย์ประยุกต์เรื่องรูปสามเหลี่ยมคล้ายค่ะ แต่ก่อนจะเข้าโจทย์นะคะ พวกเราจะขอนำเสนอความรู้เบื้องต้นเกี่ยวกับรูปสามเหลี่ยมคล้ายก่อนค่ะ
สามเหลี่ยมคล้าย บทนิยาม รูปสามเหลี่ยมสองรูปคล้ายกันก็ต่อเมื่อ รูปสามเหลี่ยมสองรูปมีขนาดของมุมเท่ากันเป็นคู่ๆ สามคู่ ส่งผลให้อัตราส่วนของความยาวด้านคู่ที่สมในกันทุกคู่เป็นอัตราส่วนที่เท่ากัน จากรูปเราสามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี เอฟ เนื่องจาก มุม A เท่ากับมุม D มุม B เท่ากับมุม E และมุม C เท่ากับมุม F ส่งผลให้ความยาวด้าน เอ บี ต่อความยาวด้าน ดี อี ความยาวด้าน บี ซี ต่อความยาวด้าน อี เอฟ และความยาวด้าน ซี เอ ต่อความยาวด้าน เอฟ ดี เท่ากัน
เรามาดูโจทย์ที่คุณครูมอบหมายให้กลุ่มเรากันเลยนะครับ
ตัวอย่างสถานการณ์ปัญหา เปิ้ลต้องการประมาณความสูงของเสาไฟฟ้าโดยใช้เงา เขายืนห่างจากเสาไฟฟ้าเป็นระยะทาง สี่ เมตร เงาที่ทอดผ่านเปิ้ลไปเกิดจากดวงไฟยาว หนึ่ง เมตร ถ้าเปิ้ลสูง หนึ่งจุดหก เมตร เสาไฟฟ้าจะมีความสูงเท่าใด เราสามารถแปลงจากสถานการณ์ปัญหาข้างต้นเป็นรูปได้ดังนี้ จากรูปพิจารณารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี และรูปสามเหลี่ยม ดี อี ซี จะได้ว่ามุม C เท่ากับมุม C มุม B เท่ากับมุม E เท่ากับ เก้าสิบ องศา ส่งผลให้มุม A เท่ากับมุม D จึงสามารถสรุปได้ว่ารูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี คล้ายกับรูปสามเหลี่ยม ดี อี ซี ทำให้ได้ว่าด้าน เอ บี ต่อด้าน ดี อี เท่ากับด้าน บี ซี ต่อด้าน อี ซี แทนค่า ดี อี เท่ากับ หนึ่งจุดหก บี ซี เท่ากับ สี่ บวก หนึ่ง และ อี ซี เท่ากับ หนึ่ง ใช้หลักการแก้สมการจะได้ว่าด้าน เอ บี มีความยาวเท่ากับ แปด เมตร ดังนั้นเสาไฟฟ้าสูงประมาณ แปด เมตร
กลุ่มของพวกเราขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช้จริงไม่ได้หรอก แล้วก็ประยุกต์ตรงไหนก็ไม่รู้
อืม
เชื่อเราดิ เราเรียนมา
เออให้งงไปหมด
โอเค เยี่ยมมากเลยทั้งสองคน งั้นกลุ่มต่อไปขึ้นมาเฉลยต่อได้เลยครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้พวกเรากลุ่มที่สองนะคะ ก็จะมาเฉลยโจทย์ปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของอัตราส่วนตรีโกณมิติค่ะ แต่ว่าก่อนอื่นเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูกันก่อนว่าอัตราส่วนตรีโกณมิติคืออะไรค่ะ
อัตราส่วนตรีโกณมิติ บทนิยาม กำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ที่มีมุม B เป็นมุมฉาก และมีมุม A เป็นมุมแหลมมุมหนึ่ง ด้าน บี ซี เรียกว่าด้านตรงข้ามมุม A ด้าน เอ บี เรียกว่าด้านประชิดมุม A และด้าน เอ ซี เรียกว่าด้านตรงข้ามมุมฉาก เรานิยามไซน์ A เท่ากับความยาวด้านตรงข้ามมุม A ส่วนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก หรืออาจเขียนเป็นข้ามส่วนฉาก คอส A เท่ากับความยาวของด้านประชิดมุม A ส่วนความยาวของด้านตรงข้ามมุมฉาก หรืออาจเขียนเป็นชิดส่วนฉาก แทน A เท่ากับความยาวของด้านตรงข้ามมุม A ส่วนความยาวของด้านประชิดมุม A หรืออาจเขียนเป็นข้ามส่วนชิด เรามาดูตัวอย่างเพื่อความเข้าใจนะคะ จากรูปกำหนดให้รูปสามเหลี่ยม เอ บี ซี เป็นรูปสามเหลี่ยมมุมฉาก ซึ่งมีมุม B เป็นมุมฉาก โดยมีด้าน เอ บี ยาว สี่ หน่วย ด้าน บี ซี ยาว สาม หน่วย และด้าน เอ ซี ยาว ห้า หน่วย จะได้ว่า ไซน์ A เท่ากับข้ามส่วนฉาก เท่ากับ สามส่วนห้า คอส A เท่ากับชิดส่วนฉาก เท่ากับ สี่ส่วนห้า และ แทน A จะเท่ากับข้ามส่วนชิด เท่ากับ สามส่วนสี่
ต่อไปนะครับเรามาดูโจทย์ที่กลุ่มเราได้รับมอบหมายกันเลยนะครับ
ตัวอย่างสถานการณ์ปัญหา แตนยืนอยู่ห่างจากตึกหลังหนึ่งเป็นระยะทาง สิบ เมตร แนวที่เขามองยอดตึกเป็นมุมเงย หกสิบ องศา ถ้าแตนสูง หนึ่งจุดหก เมตร อยากทราบว่าตึกหลังนี้มีความสูงประมาณกี่เมตร เราสามารถแปลงจากสถานการณ์ปัญหาข้างต้นเป็นรูปได้ดังนี้ เราทราบข้อมูลจากโจทย์คือ แตนยืนอยู่ห่างจากตึกเป็นระยะทาง สิบ เมตร จากอัตราส่วนตรีโกณมิติจะได้ว่า แทน D เท่ากับความยาวด้าน เอ อี ส่วนความยาวด้าน อี ดี มุม D มีขนาด หกสิบ องศา จึงได้ว่า แทน หกสิบ องศา เท่ากับ เอ อี ส่วน สิบ ซึ่งแทน หกสิบ องศา มีค่าเท่ากับ สแควร์รูท สาม และใช้หลักการแก้สมการจะได้ เอ อี เท่ากับ สิบ สแควร์รูท สาม ซึ่ง สแควร์รูท สาม มีค่าประมาณ หนึ่งจุดเจ็ดสามสอง จึงได้ว่า เอ อี ยาวประมาณ สิบเจ็ดจุดสามสอง แต่ความสูงของตึก เท่ากับ เอ อี บวกกับ อี ดี ซึ่งเป็นความสูงของแตน ดังนั้นความสูงของตึกประมาณ สิบเจ็ดจุดสามสอง บวก หนึ่งจุดหก นั่นคือตึกหลังนี้สูงประมาณ สิบแปดจุดเก้าสอง เมตร
กลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้ค่ะ ขอบคุณค่ะ
โอ้ยกลุ่มแรกก็ยากละกลุ่มเนี้ยหนักเลยสงสัยประยุกต์ใช้ในโลกนี้ไม่ได้จริงๆหรอกโน่นออกไปใช้นอกโลกนู่นใช่ไหม
อืมจริง
อืม
โอเค เยี่ยมมากเลยทั้งสองกลุ่ม เราจะเห็นว่าเพื่อนทั้งสองกลุ่มอธิบายได้อย่างชัดเจน เกี่ยวกับการใช้คณิตศาสตร์ในชีวิตจริง โดยเฉพาะในเรื่องของการหาความสูง มีใครจะสอบถามเพิ่มเติมอีกไหมครับ
ครูคะครูคะ น้ำมีเรื่องอยากถามค่ะ
มีอะไรจะถามครูเหรอน้ำ
คุณครูคะหนูไม่เห็นถึงประโยชน์หรือการนำไปใช้จริงจากสิ่งที่เพื่อนพูดเลยอะค่ะมันดูเสียเวลามากเลยอะค่ะดูไม่รู้เรื่องด้วยค่ะ
ครูก็บอกไปเมื่อกี้ไงว่าสามารถประยุกต์ใช้ในการหาความสูงได้ไงครับ
ครูคะถ้าเราจะวัดความสูงเนี่ยเราไม่ใช้ไม้บรรทัดหรือว่าตลับเมตรไม่ดีกว่าเหรอคะเราจะใช้สามเหลี่ยมคล้ายกับ ตรีโกณไปทำไมคะให้มันยุ่งยาก
อืม ก็จริงของพวกเราสองคนนะ อืม งั้นเอางี้ดีกว่า พวกเราสองคนอ่ะลองไปวัดความสูงของเสาธงมาให้ครูหน่อยสิ
โหครูแล้วหนูจะรู้เรื่องได้ไงอะคะแค่เรียนหนูยังเรียนไม่รู้เรื่องเลยอะค่ะ
จริงค่ะครูพวกหนูแค่พูดว่าคณิตศาสตร์ที่เรียนไปมันไม่มีประโยชน์แค่นั้นเองค่ะ
เอาเถอะน่าพวกเราสองคนอ่ะครูว่าเหมาะกับงานนี้แล้ว เราจะได้พิสูจน์ว่าจริงๆแล้วอ่ะสิ่งที่เพื่อนพูดมาน่ะมีประโยชน์จริงไหม ช่วยครูหน่อยนะ
แกก็ไม่น่าชงให้เราถามเลยงานเข้าแล้วไหมล่ะ
อือหือแกเราก็กะเอาขำๆปะแกนั่นแหละคิดได้ไงบอกคณิตศาสตร์ว่าคณิตศาสตร์ไม่สำคัญอะ
แหมแกก็ไม่เบาไปกว่าเราเลย
แล้วทำไงอะทีเนี้ย เราจะไปหาความสูงจากเสาธงได้ไง
แหมแกก็เอาไม้บรรทัดกับตลับเมตรของแกไปวัดดิ
อืมขอบคุณนะขอบคุณมากจริง เอาไงดีอะ
อืม
Google ไหม Google รู้ทุกอย่าง
เออว่ะแกนี่มันเก่งจริงๆสมและที่เราเป็นเพื่อนกันอะ
เดี๋ยวเราหาก่อนแป๊บหนึ่ง นี่ เจอแล้วเขาใช้ไคโนมิเตอร์
อ๋อแล้วมันคืออะไรหรอ
มันคือเครื่องวัดความสูงนี่แหละเราก็ไม่รู้มันคืออะไร
แล้วมันใช้ยังไงอะ
โง่อีกแล้วเขาถามว่าใช้อะไรวัดไม่ถามว่าใช้ยังไง
เออว่ะงั้นเอางี้ไปหาครูกันไป เรื่องเนี้ยมันได้จบที่แก๊งเรา
ให้มันจบไปเลยเนาะ
อืม
ไปไปไปเร็วเร็วเร็ว ครูขาสวัสดีค่ะขออนุญาตนั่งได้ไหมคะ
ครูค่ะสวัสดีค่ะ
เชิญครับ
ขอบคุณค่ะ
ค่ะ
ครูขาวันนี้หนูได้คำตอบแล้วนะคะสิ่งที่ครูให้หนูไปหาความสูงของเสาธงอะค่ะเครื่องมือวัดเขาใช้อืมเขาใช้ไคโนมิเตอร์ค่ะครู
อืม เก่งมากเลย แป๊บเดียวก็หาคำตอบมาให้ครูได้แล้ว แม่
ขอบคุณค่ะงั้นมาจบงานของเราแล้วใช่ไหมคะ
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง ยังไม่ได้บอกวิธีใช้กับครูเลย
ก็ครูแค่ถามว่าใช้อะไรวัดครูไม่ได้ถามซะหน่อยว่าวัดยังไงอะ
อ้าวเหรอครูว่าครูให้พวกเธอไปหาวิธีวัดมาด้วยนะ อืมแต่ไม่เป็นไรครูขอความช่วยเหลือพวกเธออีกรอบแล้วกันคราวเนี้ยลองหาวิธีวัดมาให้ครู ช่วยครูหน่อยนะครูไม่มีเวลาเลยอะ
ก็จริงๆหนูก็ดูมานิดหน่อยแล้วค่ะแต่ว่าหนูเจออะไรก็ไม่รู้อะที่มันเขียนแบบว่า เขาเขียนแบบเนี้ย พอหนูเห็นนะคะหนูก็จบตรงเนี้ยเลยค่ะเพราะหนูคิดว่ามันเกินความสามารถของหนูแล้วอะค่ะ
ไหนไหนไหนขอดูหน่อยดิ
เนี่ย
โอ้โหอันเนี้ยมันคือ มันคือแทนที่เพื่อนกลุ่มที่สองนำเสนอไง
เอ้าแกฟังด้วย
ก็ฟังแป๊บนึงแล้วหันไปคุยกับแกต่อไงก็เราสองคนมันฉลาดเท่ากันไงเพื่อน
อืม
เนี่ยขนาดพวกเธอฟังมันผ่านยังรู้เลย
ครูก็ชมมันไปได้มันก็รู้เท่าหนูนี่แหละค่ะ
โอเคโอเค งั้นพวกเธอลองไปถามเพื่อนกลุ่มที่สองดูนะว่าไอ้ตัวเนี้ยมันคืออะไรแล้วลองไปหาความสูงโดยประมาณของเสาธงดู ครูจะให้พวกเธอสองคนอะไปรายงานให้เพื่อนหน้าชั้นฟัง
อะไรนะครูครูจะให้คนฉลาดอย่างหนูสองคนเนี่ยนะไปอธิบายเพื่อนฟังหน้าชั้นเพื่อนได้ด่าพวกหนูสิคะ
อืมไม่เป็นไรหรอกนะหรอกนะครูว่าพวกเธอสองคนอะเหมาะที่จะทำอย่างนี้พวกเธอทำได้แน่นอน
ครูก็ชมพวกหนูอีกแล้ว
อีกอย่างเพื่อนเพื่อนกลุ่มที่สองจะบอกหนูจริงๆเหรอคะเพราะพวกหนูสองคนน่ะชอบไปแกล้งเพื่อน เพื่อนเพื่อนดูไม่ค่อยชอบพวกหนูเท่าไหร่นะคะ
เพื่อนเราไม่ใจร้ายขนาดนั้นหรอกนะครูว่าถ้าพวกเธอพูดกับเพื่อนดีๆอะเพื่อนเราต้องช่วยพวกเธอแน่นอน ครูเอาใจช่วยนะคาบหน้าเจอกัน
ค่ะงั้นพวกหนูไปแล้วค่ะครูขอบคุณค่ะ
หนักกว่าเดิมอีก
ไม่น่าเลยอยู่นิ่งๆก็จบละ แต่เอานะลงเขาตั้งนึงทำให้เขารู้ว่าเราสองคนอะเจ๋งแค่ไหน
เหรอ
เฮ้ยเฮ้ยเพื่อนกลุ่มที่สองเดินมาแล้วอะ
เอาไงดีอะไปถามเลยปะ
อุ้ยไม่กล้าอะเราแกล้งเพื่อนมาเยอะอะ
เอาหน้าไปเถอะหน้า
อืมก็ได้ไป เฮ้ยพวกแกเรามีเรื่องจะถามอ่ะ
อืม
คือ เราอยากรู้เรื่องที่แกนำเสนอเมื่อเช้าอ่ะ
เรื่องอัตราส่วนตรีโกณเหรอ
ใช่ใช่เราสงสัยตรงไอ้ค่าแทนอะ
ใช่
ค่าแทนเหรอ นี่ไงมันก็คือตรงนี้
ขอบใจพวกเธอมากนะที่ช่วยพวกเราอะทั้งๆที่พวกเราอะก็เพิ่งแกล้งพวกเธอไปเมื่อเช้าเนี้ย
จริงขอบใจจริงๆนะ
ไม่เป็นไรก็เรามันเพื่อนกันนี่เพื่อนขอความช่วยเหลือเพื่อนก็ต้องช่วยเพื่อนดิ
เออเอาจริงปะพวกแกแม่งเจ๋งนะเว้ยกล้าถามในสิ่งที่คนอื่นไม่กล้าถามอ่ะจริงๆเรากับแตนไปนำเสนออะเรายังไม่มั่นใจเลยว่ามันสามารถนำไปใช้ได้จริงปะ
จริงพวกแกอะมันเจ๋งมากเลยนะเว้ยถ้างานเนี้ยสำเร็จอะพวกแกอะอย่างปัง
เฮ้ยแกก็ชมพวกเราเกินไป พวกเราก็แค่เกรียนๆไปเรื่อยๆแหละ แต่ไม่ให้เสียน้ำใจพวกแกเราจะตั้งใจทำงานเนี้ยให้ดีที่สุด ขอบคุณนะที่ช่วยกันนะ
สวัสดีครับนักศึกษาทุกคน วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่ครูตั้งตารอเพราะจะมีเพื่อนที่น่ารักของเราสองคน ออกมาบอกพวกเราเกี่ยวกับความรู้คณิตศาสตร์ สามารถนำมาใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่ ผ่านประสบการณ์หนึ่งสัปดาห์ของพวกเขา ขอเชิญน้ำและป่านออกมานำเสนอให้ฟังหน้าชั้นครับ
สวัสดีค่ะวันนี้นะคะพวกเรานะคะจะมานำเสนอนะคะ
สวัสดีค่ะ
สิ่งที่คุณครูให้รับมอบหมายให้เราไปนะคะ เมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ทุกคนอยากรู้ยังคะว่าเราโดนมอบหมายอะไรไปถ้าทุกคนอยากรู้แล้วไปดูกันเลยค่ะ
ไคลโนมิเตอร์ ไคลโนมิเตอร์เป็นอุปกรณ์วัดความสูงของวัตถุ เช่น ต้นไม้ ตึก หรืออาคารสูงๆอย่างง่าย โดยใช้หลักการตรีโกณมิติ มีเส้นโค้งวงกลมที่มีขีดช่ององศา ตั้งแต่ ศูนย์ องศาจนถึง เก้าสิบ องศาวิธีใช้ไคลโนมิเตอร์เป็นเครื่องมือช่วยในการวัดความสูง หนึ่ง เลือกต้นไม้หรืออาคารที่ต้องการวัดความสูงและตั้งอยู่บนพื้นระดับเดียวกับผู้สังเกต สอง ผู้สังเกตถอยห่างออกจากวัตถุที่ต้องการวัดเป็นระยะพอสมควร สาม วัดและบันทึกความสูงจากพื้นถึงระดับสายตาของผู้สังเกต สี่ มองผ่านหลอดพลาสติกบนไคลโนมิเตอร์ไปยังปลายยอดสุดของต้นไม้ ห้า คำนวณค่า แทน เอ หาความสูงของต้นไม้ตั้งแต่ระดับสายตาจนถึงจุดยอดสุดของต้นไม้ หก คำนวณความสูงทั้งหมดของต้นไม้ โดยรวมความสูงของ บี ซี กับความสูงจากพื้นจนถึงระดับสายตาของผู้สังเกต ขอบคุณความรู้ดีๆจากเว็บไซต์ แกมมาโก ดอท คอม หลังจากทำความรู้จักไคลโนมิเตอร์ไปแล้ว ก็ถึงเวลาที่จะมาหาความสูงของเสาธงกันนะคะ โดยหนูมีความสูงจากพื้นถึงระดับสายตา หนึ่งจุดหก เมตร และยืนห่างจากเสาธงเป็นระยะทาง สิบจุดสี่ เมตร แล้วใช้ไคลโนมิเตอร์ส่องไปที่ยอดเสาธง พบว่ามุมที่ได้จากไคลโนมิเตอร์เท่ากับ สี่สิบห้า องศา นั่นหมายถึงมุมเงยของเราก็คือมุม สี่สิบห้า องศานั่นเอง จากนั้นเราลองมาคำนวณตามแนวทางที่เพื่อนกลุ่มที่สองได้นำเสนอไปดังนี้ เราสามารถแปลงสถานการณ์ปัญหาเป็นรูปภาพได้ดังนี้ แทน A เท่ากับ สี่สิบห้า องศา จะได้ว่าแทน สี่สิบห้า องศาเท่ากับ บี ซี ส่วน สิบจุดสี่ จะได้ว่า บี ซี เท่ากับแทน สี่สิบห้า องศาคูณกับ สิบจุดสี่ ซึ่งเท่ากับ สิบจุดสี่ คูณกับ หนึ่ง มีค่าประมาณ สิบจุดสี่ เมตร ซึ่งความสูงของเสาธงเท่ากับความยาวของ บี ซี รวมกับความสูงจากระดับพื้นถึงระดับสายตาของผู้สังเกต เท่ากับ สิบจุดสี่ บวก หนึ่งจุดหก ดังนั้นเสาธงมีความสูง สิบสอง เมตร
ค่ะกลุ่มของพวกเราก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะ ที่อดทนฟังพวกเราจนจบนะคะ ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณคุณครูนะคะ
ขอบคุณค่ะ
อืมเยี่ยมมากเลยทั้งสองคน ขอให้เพื่อนทุกคนปรบมือให้เพื่อนทั้งสองคนด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ
เป็นไงบ้างทั้งสองคนตอบคำถามได้หรือยังว่าคณิตศาสตร์สามารถนำไปใช้ในชีวิตจริงได้หรือไม่
หนูก็ว่าเอาไปใช้ได้นะคะ
แต่สำหรับหนูหนูยังไม่มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์นะคะว่าใช้ได้จริงไหม แต่ตอนนี้ในความคิดของหนูอะมันเปลี่ยนไปค่ะ เพราะว่าจากตอนนั้นน่ะหนูมีความคิดที่ว่าหนูไม่อยากเรียน หนูไม่สนใจเรียน หนูทำรู้สึกว่ามันไม่มีประโยชน์ค่ะ แต่วันนี้หนูได้ลงมือทำลงมือปฏิบัติจริง รู้สึกว่ามันมีประโยชน์ค่ะ
ค่ะที่สำคัญนะคะก่อนที่เราจะตัดสินใจว่ามันมีประโยชน์จริงไหมอะค่ะเราก็ควรได้ลองลงมือทำก่อนหรือว่าศึกษาจริงๆก่อนไม่ใช่ใช้ความรู้สึกหรือว่าเอ่ออารมณ์น่ะค่ะในการตัดสินใจอะค่ะ
ครูภูมิใจในพวกเธอสองคนมากเลยอ่ะคิดไม่ผิดจริงๆที่เลือกให้ทำงานนี้ ขอบใจมากนะครูมีความสุขจริง
ก็ขอบคุณคุณครูมากนะคะหนูก็มีความสุขเช่นกันค่ะแล้วก็ภูมิใจในตัวเองด้วยแล้วก็ยังเห็นมิตรภาพดีๆจากเพื่อนในห้องด้วยค่ะ
ค่ะหนูก็ขอบคุณครูอีกครั้งนะคะ นอกจากครูแล้วก็ยังมีเพื่อนๆกลุ่มที่สองค่ะ ที่ช่วยเป็นที่ปรึกษาให้กับพวกหนู ถ้าไม่มีเพื่อนกลุ่มนี้งานของพวกหนูก็คงไม่สำเร็จค่ะ
ขอให้ทุกคนปรบมือเป็นกำลังใจให้เพื่อนทั้งสองคนอีกครั้งครับ ครูภูมิใจในพวกเธอในตัวพวกเธอสอง
ในพวกเธอ
ไปเงี้ยไปเงี้ย